ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ LINE ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตเพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐาน อุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบาง ต้องการความอบอุ่น กำลังใจ และคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบ ทั้งโอ และชี้แนะ ค่อยๆ ประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิดทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ถ้าราศีกุมภ์คนใดกำลังเจ็บไข้ได้ป่วย ขอให้หายไวๆนะคะ ราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคมค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ และไพ่โรแมนติกทาโรต์ประจำเดือนกันยายนปี 2564 ของชาวราศีกุมภ์ได้แก่ Queen of Wands, Eight of Swords, Queen of Swords, Ten of Pentacles, Eight of Wands, The World, Three of Chalices, Nine of Wands, The Stars, The Wheel of Two of Wands.
คุณผู้ชมคะ รักเป็นพิษ คือความจริงที่เจ็บปวดซึ่งเกิดขึ้นกับใครหลายๆคน ในการดำรงชีวิตจริง เหนือกว่าคำว่ารัก คือความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคน ต้องมีพื้นฐานอุปนิสัยใจคอเข้ากันได้ มีความอดทนและยอมรับด้านมืดของกันและกันให้ได้ ส่วนใหญ่คู่รักเวลามีความขัดแย้งกัน มักถือทิฐิศักดิ์ศรีเป็นที่ตั้ง ไม่ยอมลดราวาศอกให้กันมักล้อเล่นกับความรู้สึกของอีกฝ่ายจะเอาชนะให้ได้ บางคนชอบหนีปัญหา ไม่เคลียร์ ไม่ปรับความเข้าใจ ไม่ยอมรับความจริง ส่งผลให้ต่างคนต่างเก็บความไม่พอใจเอาไว้ เก็บความคับแค้นใจเอาไว้ กลายเป็นความสัมพันธ์เป็นพิษ หรือ Toxic Relationship วันหนึ่งถ้ามีตัวแปรมาเปิดช่องทางให้หลุดพ้นจากความกดดัน ก็เกิดเป็นฟางเส้นสุดท้ายพร้อมที่จะขาดสะบั้นได้ทุกเมื่อเอาละเรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จะบอกเล่าเรื่องราวปมปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์ เรื่องมีอยู่ว่าสำหรับชาวราศีกุมภ์ที่ยังจมปลักอยู่กับปัญหา และเป็นปัญหาประเภทเรื้อรังคาราคาซังกำจัดออกไปจากชีวิตไม่ได้สักทีทั้งที่ใจจริงคุณเอื่อมระอาเบื่อหน่ายจะตายอยู่แล้ว ไม่ใช่คุณไม่มีปัญญานะคะ เชื่อว่าชาวราศีกุมภ์หลายๆคนพยายามหาทางแก้ไขปัญหาแล้ว แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่หลุดพ้น ยังคงเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในกงกรรมกงเกวียนนี้ ความหมายของไพ่ใบแรกพูดถึงชาวราศีกุมภ์บางคนที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักโดยอธิบายด้วยไพ่ใบนี้ จิตรกรวาดภาพเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนโซฟาที่ยับยุยี่ และที่พื้นมีข้าวของวางระเกะระกะเกลื่อนพื้นไปหมดเลย เธอนั่งอยู่บนโซฟาด้วยอากัปกิริยาเหมือนทุกข์ใจหนักมาก เห็นสภาพแบบนี้เราก็เดาได้ว่าเธอต้องทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักแน่ๆ และเป็นการทะเลาะเบาะแว้งที่รุนแรงด้วย แต่ถึงจะทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรงแค่ไหน ความสัมพันธ์ยังไม่ขาดสะบั้นค่ะยังมีฟางเส้นสุดท้าย เปรียบเหมือนสายใยความรักความผูกพันที่ยังผูกมัดกันไว้ บางคนลดระดับความสัมพันธ์ลงให้เป็นเพียงแค่เพื่อนกัน กรณีชาวราศีกุมภ์ที่แต่งงานแล้ว หากว่ายังไม่สามารถร้างลาเลิกลา ก็ปรับระดับความสัมพันธ์มาเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูก ทั้งที่ใจลึกๆ คุณก็อยากให้ความสัมพันธ์กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ว่ามันยากค่ะ ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ให้กลับมารักกันเหมือนเดิม จะเห็นว่าไพ่อีกใบหนึ่งจิตรกรวาดภาพ ผู้หญิงคนหนึ่งเธอทรุดกายลงกับพื้น ต่อหน้าไม้กางเขน เธอกำลังอ้อนวอน วิงวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือเธอด้วยเถอะ เธอไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองแล้ว เธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแล้ว จึงหวังพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยนำเธอข้ามผ่านพ้นสถานการณ์วิกฤตด้วยเถอะทำไมคุณจะต้องยอมเขาทั้งๆที่คุณไม่ผิด เขาเอาเปรียบคุณและคุณต้องตกอยู่ในสภาพเหมือนเป็นทาสเขา ทำไมคุณต้องยอมเสียศักดิ์ศรีขนาดนี้เพื่อให้มีเขาในชีวิต หากว่าในวันนี้แม้ว่าจะทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรง แต่ที่สุดแล้วก็ยังไม่ร้างลาเลิกลากัน และอาจจะลดระดับความสัมพันธ์ อยู่ในสถานะอย่างใดอย่างหนึ่ง เปรียบเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้าย เป็นเส้นบางบางนะคะ มันบางจนกระทั่ง เพียงแค่ลมหายใจแผ่วเบา ก็สามารถทำให้มันขาดสะบั้นได้กลัวเหลือเกินทำอย่างไรดีเมื่อความสัมพันธ์เปรียบเหมือนฟางเส้นสุดท้าย ที่มันเป็นเส้นบางๆ บางบางกลัวเหลือเกินว่าเดี๋ยวลมหายใจมือที่สามจะมาพัดให้ฟางเส้นสุดท้ายเส้นบางๆนี้ขาดสะบั้นลง แต่ไหนแต่ไรมาปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ของคู่รักก็คือ คู่รักมักมีความขัดแย้งกันเป็นทุนเดิม และต่างฝ่ายก็เก็บความไม่พอใจเอาไว้ เก็บความคับแค้นใจเอาไว้ กลายเป็นความสัมพันธ์เป็นพิษ ถ้าหากว่าคุณสองคนช่วยกันหาทางแก้ไข ป่านนี้คุณคงไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันวินาศสันตโลขนาดนี้ แต่เรื่องของเรื่องปัญหาของคุณเหมือนกับไพ่ใบนี้ค่ะ จิตรกรวาดภาพราชินีคนหนึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์ อุตส่าห์เป็นราชินี แต่นั่งอยู่บนบัลลังก์ไม่สง่างาม สมกับเป็นราชินีเลยค่ะ เธอนั่งอากับกิริยาไหลทรุดคอตก เหมือนเหนื่อยหน่ายชีวิตมาก ด้านหลังมีดาบเรียงรายเต็มไปหมด และตกอยู่ที่พื้นอีกหนึ่งเล่ม ดาบในความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่คืออุปสรรคและปัญหาค่ะ เห็นดาบเยอะแยะแบบนี้ ก็คืออุปสรรคปัญหาเต็มไปหมดเลยค่ะ นั่นหมายถึงว่าระหว่างชาวราศีกุมกับคนรักเกิดปัญหาขึ้นในความรักเยอะแยะไปหมด แตะตรงไหนเป็นเรื่องไปหมดเหมือนขมิ้นกับปูน สองคนเวลาอยู่ใกล้กันทีไรความบรรลัยมาเยือนทุกที มักทะเลาะกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องมองข้ามไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะเอาชนะกันอะไรนักหนา ไม่ลดลาวาศอกให้กันเลยค่ะ แต่เวลาอยู่ห่างกันกลับคิดถึงกันนะคะ ชีวิตรักของชาวราศีกุมเหมือนถูกแม่มดสาปอยู่กันไปทะเลาะกันไปจะบ้าตายจะเป็นประสาทตาย คุณถึงได้บ่นกับตัวเองว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่เวรคู่กรรมกันใช่ไหม และพอคุณนึกถึงคำว่าคู่เวรคู่กรรม คุณก็อยากจะหนีไปให้พ้นพ้นแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังตัดขาดกันไม่ได้ ด้วยสาเหตุต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับวิถีชีวิตของชาวราศีกุมแต่ละคนนะคะ และเมื่อปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ มันเยอะแยะไปหมด แตะตรงไหนเป็นเรื่องไปหมด เลยไม่รู้ว่าจะจัดการกับปัญหาต่างๆได้ยังไง แต่พูดได้เต็มปากมีอยู่ปัญหาหนึ่ง คือการถือทิฐิศักดิ์ศรีเป็นที่ตั้ง จึงส่งผลให้ความสัมพันธ์ ทั้งสองคนมีทัศนคติมุมมอง อุดมการณ์การใช้ชีวิตแตกต่างกัน และไม่คุ้นเคยหรือปรับตัวเข้ากับวิถีชีวิตของอีกฝ่ายไม่ได้ มีหนำซ้ำต้องการให้อีกฝ่ายต้องปรับทัศนคติมุมมอง ปรับตัวให้มาอยู่บนพื้นฐานชีวิตของตัวเองอีกด้วย ก็เลยมีความขัดแย้งกัน แต่ถ้าคุณสองคนอยู่กันแบบโดยไม่ยึดติดไม่ยึดถืออะไร อยู่ด้วยกันเหมือนเด็กๆเล่นด้วยกันนะคะ คุณสองคนจะอยู่ด้วยกันอย่างดี ซึ่งเมื่อเวลาคุณย้อนนึกถึงความสัมพันธ์ที่ดีอย่างที่อาจารย์พูดถึง ก็อดเสียดายไม่ได้ค่ะ ว่าอยากให้เขาเป็นเหมือนเมื่อช่วงที่คุณรักกันแรกๆ คุณทั้งสองคนยังไม่ซีเรียสในการใช้ชีวิตจะอยู่ด้วยกันอย่างดี ซึ่งในช่วงนั้นความรักของคุณหวานชื่นมาก รักกันจนหลายๆคนอิจฉาเลยล่ะค่ะ ซึ่งในตอนนั้นคุณก็เข้าใจว่าคุณได้เจอรักแท้แล้ว เขาเป็นโลกทั้งใบของคุณเลยทีเดียวค่ะ แต่พออยู่ด้วยกันนานวันเข้า นิสัยใจคอที่แท้จริง ความเป็นตัวตนท่าแท้ของทั้งคู่เริ่มเผยออกมา และมันทำให้คุณสองคนมองกันว่า นี่เธอใช่คนเดิมไหม ฉันรู้สึกว่าเธอไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว ฉันอยากให้เธอกลับไปเป็นเหมือนเดิม ถ้าเธอสามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ ฉันคงดีใจมาก เรามาดูปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมนะคะ ความทุกข์ใจของชาวราศีกุมบางคนก็คือ คุณอยากให้หัวใจของคนรักกลับมาเป็นของคุณ เลิกไปยุ่งเกี่ยวกับใครต่อใครสักที หรือถ้าหากว่าเป็นปัญหาในเรื่องอื่น ซึ่งเรื่องนั้นเป็นประเด็นทะเลาะเบาะแว้งกัน หากว่าคนรักผละจากเรื่องนั้นได้ คุณก็ถือว่าเขากลับมาเป็นคนเดิมของคุณค่ะ แต่ทุกวันนี้มันยังไม่เป็นแบบนั้น ทุกเมื่อเชื่อวันคุณยังคงน้อยใจ ถ้าเกี่ยวข้องในเรื่องรักสามเศร้า คุณก็มีความคับแค้นใจมาก ทำไมมือที่สามไม่ไปผุดไม่ไปเกิดสักทีหนึ่ง จนคนรักดึงคุณไปตกอยู่ในสภาพ แบ่งกันกินแบ่งกันใช้กับคนอื่น คุณไม่ต้องการแบบนั้น คุณมีศักดิ์ศรี ในเมื่อมือที่สามไม่ถอย และคนรักเองก็ยังไม่สามารถไปจบสิ้นสุดกับมือที่สาม ถ้าอย่างนั้นราศีกุมบางคนตัดใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์ และปล่อยให้คนรักอยู่กับมือที่สามไปเลยแล้วกัน ในวันที่คุณตัดสินใจก้าวเดินออกมาจากชีวิตเขา เรียกได้ว่าคุณน้ำตาตกในเลยค่ะ และก็ลดระดับความสัมพันธ์ลง ให้เขาเป็นเพียงแค่เพื่อน หรือเป็นพ่อของลูก เป็นแม่ของลูกคุณเท่านั้น ทุกครั้งเวลามองหน้าเขา คุณก็เจ็บปวดใจค่ะ คุณทวงถามเขาอยู่ในใจเสมอว่า ทำไมเขาคิดไม่ได้ ทำไมเขาคิดไม่ได้ ฉะนั้นทุกวันนี้ชาวราศีกุมไม่อยากจะเห็นหน้าคนรักเลยค่ะ หากว่าคุณยังคงเกี่ยวข้องกันอยู่ คุณจึงตกอยู่ในสภาพก้ำกลืนฝืนทน ขมขื่นใจภายใต้กรอบความสัมพันธ์ใหม่ คุณมองหน้าคนรักทีไร มันตอกย้ำเรื่องราวที่เขาทำให้คุณทุกข์ทรมานใจ สุดท้ายชาวราศีกุม เดี๋ยวหยิบไพ่3ใบนี้มาให้ชาวราศีกุมดู คุณก็คงจะโอดครวญว่าชีวิตรักของคุณก็ช่างดราม่าเหลือเกิน ไม่ต่างจากละครในทีวีเลยนะคะ ไพ่3ใบนี้บ่งบอกว่า ราศีกุมบางคนจมอยู่กับปัญหานี้ไปอีกตราบนานเท่านานเลยค่ะทำไมอาจารย์ถึงพูดแบบนี้ เพราะว่าคุณได้ไพ่ Soulmate อาจารย์ให้นิยามไพ่ใบนี้ว่าชะตาฟ้าลิขิตกำหนดให้คนคนหนึ่งเกิดมาเพื่อคนรัก การที่เราเกิดมาเพื่อเขา คือเราต้องอยู่ในบทบาทคอยดูแลเขาโดยไม่มีเงื่อนไข ประคับประคองชีวิตเขาไว้ในทุกๆด้านเลยค่ะราศีกุมบางคนดูแลคนรักยิ่งกว่าญาติ ดีกับเขาขนาดนี้ เขาควรตอบแทนในคุณงามความดีของคุณบ้าง ไม่ควรมาทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจขนาดนี้ แต่เอาละในเมื่อทุกวันนี้คุณยังคงไม่ร้างห่างกัน ราศีกุมก็คิดว่าในเมื่อว่าโชคชะตาฟ้าลิขิตขีดเส้นให้คุณกับเขายังคงมีความสัมพันธ์กันต่อไป ด้วยเหตุผลอย่างใดอย่างหนึ่งดังนั้นคุณยังคงทำหน้าที่ของคุณต่อไปค่ะ และหวังว่าเขาได้ไปเผชิญวิถีชีวิตข้างนอกที่มีแต่ความโหดร้าย ถ้าหากว่าเขาเอาคนอื่น เอาประสบการณ์ข้างนอกมาเปรียบเทียบกับคุณ เขาจะรู้ว่าทั้งชีวิตของเขาในชาตินี้โชคดีแค่ไหนแล้วที่ยังมีคุณอยู่ทุกวันนี้ คุณก็หวังว่าสักวันหนึ่งความดีของคุณจะชนะใจเขาเอาล่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ชาวราศีกุมเทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีกุมว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีกุม Wedding ราศีกุมดูไพ่ใบนี้นะคะ จิตรกรวาดภาพบ่าวสาวคู่หนึ่งกำลังจะเข้าพิธีแต่งงาน แต่จะเห็นว่าเจ้าสาวชำเลืองมองดูเจ้าบ่าวค่ะ เหมือนเธอกำลังใคร่ครวญคิดพิจารณาก่อนที่จะตัดสินใจเข้าพิธีวิวาห์เทพคิวปิดอธิบายความคิดของเจ้าสาวว่าเธอกำลังจะตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตค่ะ ในตอนนี้เธอกำลังพิจารณาเจ้าบ่าวว่าเธอจะตัดสินใจให้เขามาเป็นสามีหรือไม่ หากเธอคิดว่าเจ้าบ่าวคนนี้มีอุปนิสัยใจคอ ความเป็นตัวตนท่าแท้ อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความทุกข์ใจ สร้างแต่ปัญหาให้ หาความสุขไม่ได้เลย ถ้าเธอมีความคิดแบบนี้ เธอจะยับยั้งการแต่งงาน แล้วก็จบสิ้นความสัมพันธ์ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเธอมีความคิดอีกอย่างหนึ่ง แม้ว่าผู้ชายคนนี้เคยทำให้เธอเสียใจ เธอจะเอาส่วนเสียและส่วนที่ดีมาถัวเฉลี่ยกันค่ะ เธอจะทนกับพฤติกรรมด้านซ้ายด้านมืดของเขาให้ได้ และเอาส่วนที่ดีของเขามาเป็นแรงบันดาลใจให้เธอสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขาต่อไป ถ้าเจ้าสาวคนนี้เชื่อในแนวคิดที่สองแน่นอนเธอก็ยินดีที่จะแต่งงานกับเจ้าบ่าวคนนี้ค่ะนั่นก็หมายถึงว่าเทพคิวปิดให้ราศีกุมภ์ตกผลึกในใจด้วยตัวเองค่ะว่าคุณจะยึดถือเอาแนวคิดแบบไหนชีวิตของคุณคุณมีอำนาจในการตัดสินใจด้วยตัวเองค่ะไม่ว่าคุณจะยึดถือเอาแนวคิดไหนอาจารย์พร้อมที่จะเข้าใจและอยู่ข้างๆคอยเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะแล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรต่อไปอาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีกุมในเดือนหน้าและอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ